Tormented by a succubus, call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this, sis got music, now she in my grips. Wanna take a sip of her only signs that sips. No, no.
นิยายเรื่อง ATW ตอนที่ 4 ฟอร์ตลี ฟอร์ตลีควรจะเป็นเพียงแค่ชื่อป้อมปราการเก่า แต่ผู้คนก็เริ่มสร้างเมืองรอบๆป้อมปราการแห่งนี้จนมันกลายเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุด แต่ก่อนฟอร์ตลีเป็นที่อยู่อาศัยของลอร์ดเร็กซ์ผู้ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของเมืองนี้ เป็นเวลาเที่ยงแล้วที่อาเบลและนอร์แมนเดินทางมาถึงเมืองฟอร์ตลีแห่งนี้ หลังจากที่ตกลงกัน ทั้งสองคนตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังโบสถ์เพื่อรับการรักษาก่อน นักบวชที่นั่นใช้พลังแสงแห่งแสงในการเยียวยารักษาของนอร์แมน พวกเขาคิดค่าใช้จ่ายเป็นเงินทั้งหมด10เหรียญเงิน อาเบลเข้าใจสถานการณ์ในโบสถ์เป็นอย่างดี ในตอนที่เขากำลังเดินทางออกมาและคิดอะไรไปด้วย ดูเหมือนว่าธุรกิจของโบสถ์ในการเยียวยารักษาผู้คนจะเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้อย่างดีเยี่ยม 10เหรียญเงินเป็นเงินที่สามารถทำให้ครอบครัวหนึ่งอยู่ได้เป็นเวลา1เดือน แต่นักบวชกลับได้เงินจำนวนนี้มาเพียงแค่ใช้วิชาศักดิ์สิทธิ์เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ไม่แปลกใจเลยว่าที่โบสถ์แห่งนี้ดูจะสูงใหญ่และหรูหรามาก ภายใต้การนำทางของนอร์แมน อาเบลได้เดินทางมาถึงร้านขายเครื่องหนังทางฝั่งตะวันตกของเมือง สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่รับซื้อหนังสัตว์ป่าที่ถูกล่า ผู้จัดการร้านตกใจทันทีที่เห็นคนทั้งสองหิ้วเสือดำเข้ามาในร้าน เสือดำนั้นมีระดับความยากในการล่าที่สูงมาก พวกมันเป็นนักล่าที่ร้ายกาจ การที่จะล่าเสือดำโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเลย มันเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างดีเลยว่านักล่าคนนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน และนั่นเองเป็นสิ่งที่อาเบลและนอร์แมนทำได้ ดูเหมือนว่าเสือดำตัวนี้จะมีบาดแผลเพียงที่เดียวก็คือด้านหลังของมันนั่นเอง ทุกๆส่วนของเสือดำตัวนี้ยังไม่ถูกแตะต้อง หรือทำให้เสียหายแต่อย่างใด เจ้าของร้านได้บอกกับพวกเขาไว้ว่า เสือดำตัวนี้ดูสมบูรณ์แบบมาก เขายินดีที่จะรับซื้อมันในราคา10เหรียญทอง ในขณะที่นอร์แมนดูยินดีที่จะรับข้อเสนอแต่อาเบลยังไม่ได้ยอมรับเหมือนกับนอร์แมน เขาไม่รู้ว่าตลาดการซื้อขายหนังสัตว์จะเป็นอย่างไร แต่ราคา10เหรียญทองฟังดูดีเลยทีเดียว 10เหรียญทองถ้ารวมกับเงินที่ซักให้มากับเงินที่อาเบลเก็บเอาไว้อีก5เหรียญ ตอนนี้อาเบลจะมีเงินทั้งหมด16เหรียญทอง เช่นเดียวกับโลกที่เขาจากมา ทองนั้นมีกำลังในการซื้อขายมากที่สุดในชนิดเงินแล้ว เขาไม่ได้มาที่เมืองฟอร์ตรีเป็นเวลานานแล้ว อาเบลมาที่นี่เพียงเพื่อจะซื้ออะไรบางอย่าง อาเบลขอนอร์แมนไว้ว่าเขาอยากจะเดินซื้อของตามลำพัง เขาต้องการที่จะซื้อของโดยที่ไม่ให้คนอื่นรู้ หลังจากแยกกับนอร์แมน อาเบลเดินตรงไปที่ใจกลางเมืองฟอร์ตรี อาเบลมาที่ศูนย์กลางใจกลางค้าของเมืองฟอร์ตรี มันเป็นแหล่งการค้าที่มีตลาดขนาดใหญ่ ตลาดแห่งนี้มีสัญลักษณ์เป็นป้อมปราการเก่าแก่นั่นเอง ในตอนที่อาเบลมาถึงตลาดแห่งนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวันแล้ว ในตอนนี้มีคนเดินไม่เยอะเท่าใดนัก อาเบลไม่แน่ใจว่าของที่เขากำลังซื้อหาอยู่นั้นจะอยู่ที่ไหน เขาจึงเข้าไปสอบถามข้อมูลที่เคาน์เตอร์แห่งหนึ่ง จากที่อาเบลเห็นตลาดแห่งนี้ ร้านค้าขายของทั่วไปจนถึงระดับสูงมีจำนวนมาก มีสินค้าที่ขายประจำวันอยู่ทั้งอัญมณี เสื้อผ้าและอื่นๆอีกมากมาย อาเบลไม่แน่ใจสิ่งที่เขาต้องการจะหาซื้อนั้นมีอยู่ในตลาดแห่งนี้ไหม คุณต้องการที่จะเป็น ท่านต้องการที่จะซื้อสิ่งใด และท่านคงจะใช่ท่านอาเบลอย่างแน่นอน ชายรูปร่างอ้วนวัยกลางคนเดินออกมาจากเคาน์เตอร์ก่อนจะพูดอะไรบางอย่าง ชายคนนี้ทักทายอาเบลด้วยรอยยิ้มพร้อมกับโค้งคำนับด้วยท่าทีที่แปลกประหลาด แม้การทักทายในครั้งนี้จะดูไม่มีนัยยะเท่าไหร่นัก แต่อาเบลก็ทักทายกลับไปอย่างสุภาพ เขารู้ดีว่าคนธรรมดาสามัญมักจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทเพิ่มเติมอย่างมาก เขาจึงไม่ถือสาอะไร ใช่ ฉันเอง ทำไมคุณถึงรู้จักฉันได้อย่างนั้นรึ ขออภัยด้วยที่เรียกชื่อท่านแบบห้วนๆ ฉันชื่อว่าทิม ฉันเป็นเจ้าของสถานประกอบการแห่งนี้เอง ทิมโค้งคำนับอีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นการคำนับที่แปลกประหลาดอีกครั้ง ฉันจำหนามบนชุดเกราะของคุณได้ พี่ของคุณ คุณซักมีหนามบนชุดเกราะเช่นนี้เหมือนกัน ฉันรู้จักกับเขามานานแล้ว ชุดเกราะที่มีหนามอยู่บนส่วนแขนสัญลักษณ์ของเกาะตระกูลอัศวินเบนเน็ต เพื่อที่จะจดจำคนจากตระกูลต่างๆได้ เขามักจะเลือกใช้การจดจำจากเสื้อคลุมแขน เสื้อคลุมแขนเป็นเสื้อคลุม มันเป็นส่วนหนึ่งของอัศวิน มันสามารถบ่งบอกถึงวรรณะ ฐานะ และความสามารถของอัศวินคนนั้นได้ คุณมีเศษเสี้ยวของอัญมณีไหม อาเบลถามทิมไป ดูเหมือนว่าเบลจะไม่ต้องพูดคำนำหน้าว่าคุณ กับทิม อาเบลพิจารณาแล้วว่าทิมไม่ใช่คนที่เป็นเจ้าพิธีรีตอง เขาจึงเลือกที่จะเรียกแบบนั้นไป ฮ่าฮ่า ท่านมาถูกที่แล้ว ทิมตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มกว้างกว่าตอนแรกที่เขาพบกัน ที่นี่เรามีอัญมณีหลากหลายมากเลยล่ะ ท่านมองหามีอัญมณีแบบใดอยู่หรือ ทิมได้สั่งให้ลูกน้องของเขาปลดกล่องใบหนึ่งที่เก็บไว้อยู่หลังเคาน์เตอร์ ในกล่องมีอัญมณีมากมายหลายชนิด แต่อัญมณีส่วนใหญ่ล้วนเป็นแต่ชิ้นเล็กๆ คนส่วนใหญ่ในฟอร์ตรีไม่สามารถซื้ออัญมณีเหล่านี้ได้ และอัญมณีที่มีขนาดใหญ่และสมบูรณ์แบบมากกว่านี้จะถูกย้ายไปที่ที่ปลอดภัยกว่า อัญมณีในโลกนี้สามารถใช้งานได้หลายอย่าง นอกจากการไปทำเครื่องประดับที่หรูหรา ทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่หรือคุณทิม อาเบลถามในขณะที่หยิบอัญมณีทั้งหกชิ้นออกมาจากกล่อง 6 เหรียญทองครับท่านอาเบล ดูเหมือนว่าราคานี้จะเป็นราคาที่สมเหตุสมผล พ่อค้าส่วนใหญ่มักจะโกงราคาจากลูกค้าหน้าใหม่อยู่เสมอ แต่อาเบลเป็นเหมือนกับคนที่รู้จักของซัสเจ้าของร้านคนนี้จึงสนิทด้วย และอาเบลยังเป็นลูกชายของอัศวิน ราคาข้อตกลงนี้ดูยุติธรรมสำหรับอาเบลดี เมื่อได้รับเงินจากอาเบลแล้ว ทิมได้นำทับทิมทั้งหกชิ้นใส่ถุงผ้าเล็กๆ ก่อนที่จะมอบให้กับอาเบล เขานำทางอาเบลออกจากร้านไป ดูเหมือนว่าเขาจะเคารพนับถืออาเบลอยู่มากพอสมควร เมื่อออกจากศูนย์การค้าแล้วอาเบลได้วิ่งไปตรงตรอกซอยต่างๆที่ลับตาแห่งหนึ่ง อาเบลหยิบทับทิมสามชิ้นออกมาก่อนที่จะวางไปที่ฮอลริคิล เขาจำสูตรการสร้างไอเทมได้ดี หากวางเศษอัญมณีทั้งสามชิ้นลงในฮอลริคิล มันจะสามารถสร้างอัญมณีชนิดเดียวกันที่มีเม็ดใหญ่ออกมาได้ อาเบลอยากพิสูจน์ว่ามันสามารถสร้างไอเทมได้จริงไหม เขาใช้มือแตะไปที่ช่องสร้างไอเทมในทันที ทับทิมทั้งสามเม็ดได้หายไปอย่างรวดเร็วก่อนที่จะมีแสงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หลังจากนั้นทับทิมเม็ดใหญ่ปรากฏขึ้นตรงช่องเก็บของของฮอลริคิล ช่างเป็นความงดงามอะไรแบบนี้ หลังจากที่อาเบลนำทับทิมออกมาจากคิล ทับทิมเม็ดนี้มันสะท้อนประกายแสงสีแดงออกมาอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะดูทั้งขนาดรูปร่างคุณภาพ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นทับทิมที่มีระดับสูงกว่าเศษทับทิมทั้งสามเม็ดก่อนหน้านี้เป็นอย่างมาก อาเบลยังไม่สามารถประเมินราคาของมันได้ แต่เขารู้สึกว่ามันจะต้องมีมูลค่าเกิน3เหรียญทองอย่างแน่นอน การสร้างอัญมณีเม็ดใหญ่ที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ จะเป็นหนทางการทำเงินที่ดีสำหรับอาเบล เขาไม่แน่ใจว่าจะนำอัญมณีที่เพิ่งสร้างขายกลับที่ศูนย์การค้าฟอร์ลีได้ไหม การที่จะซื้อเศษอัญมณีออกมาจากที่นั่นแล้วนำอัญมณีชิ้นใหญ่กลับไปขาย เป็นการกระทำที่ผิดปกติอย่างมาก อาเบลเดินสำรวจเมืองอีกครั้งหลังจากที่เขาเดินมาตามถนนสายหลัก เขาสังเกตเห็นร้านขายเครื่องประดับอยู่ร้านหนึ่งตรงหน้าเขา ร้านนี้เป็นร้านธุรกิจร้านเครื่องประดับของเอ็ดมันด์ ซึ่งเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาขุนนาง อาเบลจำได้ว่าทุกเมืองที่เขาเคยไปมักจะมีธุรกิจร้านเครื่องประดับของเอ็ดมันด์อยู่ทุกเมือง มันเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงและมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า500ปี ทุกๆปีธุรกิจที่กลุ่มเอ็ดมันด์จะเป็นเจ้าภาพในการเปิดประมูลจะมีขุนนางและชนชั้นสูงจากหลายประเทศเข้าร่วมงานประมูลในครั้งนั้น ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ร้านเครื่องประดับเอ็ดมันด์ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายอาเบลในทันทีที่เขาเดินเข้ามาในร้าน เธอมีผมบลอนด์ใบหน้ากลมมนคล้ายกับรูปไข่ เธอมีดวงตาที่ใหญ่ ผิวของเธอสวยไร้ที่ติ ชุดเดรสที่เธอกำลังใส่อยู่นั้นทำมาจากผ้าไหมสไตล์ชาวตะวันออก เธอคนนี้พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและอ่อนโยนในขณะที่เธอทักทายอาเบล เธอโค้งคำนับเขาด้วยเช่นกัน สวัสดีตอนบ่ายครับ มาดามคนสวย อาเบลทักทายกลับไป ฉันกำลังมองหานักประเมินราคาอัญมณีอยู่น่ะ ผู้หญิงคนนี้ไม่เหมือนกับชายรูปร่างท้วมวัยกลางคน เธอรู้มารยาทการทักทายเป็นอย่างดี เธอพูดอย่างสุภาพก่อนที่จะนอบน้อม เธอทำท่าโค้งคำนับได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับช่วงเวลาเป็นอย่างดี มารยาทแบบนี้ไม่ใช่ที่คนทั่วไปจะเรียนรู้มันไว้ ธุรกิจในเครือของเอ็ดมันด์จะต้องลงทุนและฝึกอบรมพนักงานต้อนรับเป็นอย่างดี โปรดเรียกดิฉันว่าวีเวตค่ะ ท่านชายหนุ่มรูปงาม คุณสามารถให้ฉันช่วยดูได้ หากต้องการที่จะตรวจสอบและตีราคาของอัญมณีชิ้นนี้ ฉันเป็นผู้จัดการร้านเครื่องประดับนี้เอง ได้โปรดตามฉันมาที่ชั้นบนเพื่อคุยธุระของเรากันต่อเถอะค่ะ เพียงแวบแรกที่วีเวตมองเห็นอาเบลเขาก็บอกได้ทันทีว่าชายหนุ่มคนนี้จะต้องมาจากตระกูลชนชั้นสูงอย่างแน่นอน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เธอต้องคุยกับอาเบลเป็นการส่วนตัว ทั้งสองคนขึ้นไปห้องรับแขกบนชั้นสอง วินาทีที่อาเบลนั่งลงบนที่นั่ง วินาทีนั้นมีคนเสิร์ฟกาแฟสดในทันที อาเบลไม่ต้องการที่จะทำตัวไร้มารยาท แต่การเดินภายในเมืองเป็นเวลากว่าหลายชั่วโมงทำให้เขากระหายน้ำเป็นอย่างมาก อาเบลนั่งจิบกาแฟอย่างไม่รีบร้อนก่อนที่จะเริ่มสนทนาขึ้น กาแฟที่อาเบลกำลังจิบนั้นเป็นกาแฟคุณภาพดี ถึงแม้ว่าอาเบลจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟ แต่เขาสามารถบอกได้ทันทีเลยว่ามันมีคุณภาพที่ดี อาเบลเป็นเพียงเด็กหนุ่มคนหนึ่ง อาเบลสามารถเรียกตัวเองได้ว่าเป็นเด็กชายได้เลยแหละ แต่อย่างไรก็ตาม อายุเป็นเพียงตัวเลข มันไม่มีความหมายหากเกิดในตระกูลขุนนางและชนชั้นสูง ไม่ว่าพวกเขาจะอายุเท่าใด พวกเขาก็ได้รับความยกย่องและนับถืออยู่ดี ความคิดเห็นแบบนั้นเป็นกันทั่วไปในหมู่ขุนนาง อัญมณีชิ้นนี้มีมูลค่าเท่าไหร่กัน มาดามวีเวต อาเบลนำทับทิมขนาดใหญ่ออกมาให้วีเวตดู เมื่อเธอรับอัญมณีไป เธอจึงเริ่มตรวจสอบและประเมินราคาของมันในทันที จากนั้นไม่นานเธอก็เงยหน้าขึ้น สีหน้าของเธอเหมือนกำลังดีใจอยู่ นี่เป็นของที่มีสมบูรณ์แบบมาก โครงสร้างของอัญมณีชิ้นนี้สวยงามราวกับว่าเกิดขึ้นจากงานฝีมือของมนุษย์ที่เก่งมากๆ ฉันขอพูดตรงๆเลยนะ เลยว่ามันไม่มีตำหนิเลย ฉันอยากจะซื้อมันต่อจากคุณในราคา 300 เหรียญทอง คุณจะตกลงไหม ก็จบไปแล้วครับกับนิยายเรื่อง ATW Abel the Wizard ในตอนที่ 4 นะครับ ก็คนที่ชอบนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฟังนิยายกับอองรีด้วยนะครับ ส่วนคนที่ชอบมากๆนะครับ สามารถโดเนทผ่าน ทรู วอลเล็ท ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ แน่นอนว่ามีลิงก์ให้กดเพื่อโดเนทได้นะครับ ขอบคุณครับ